สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยนะครับ และวันนี้ก็เป็นมวย อ้อมน้อยถ่ายทอดสดทางช่องสามที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ มุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้า มวยอ้อมน้อยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับ เพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ มวยช่องสามถ่ายทอด มวยอ้อมน้อยถ่ายทอดสดทางช่องสามที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ <coughs> คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็คือโตโต้นะครับ โตโต้ชอเกตวีนา <coughs> ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือ เทิดเกียรติ รัชดารีสอร์ทสามสิบหกนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ฟอร์มของฝ่ายแดงโตโต้ก็มีชนะคะแนนวันใหม่พอจอนพรัตน์ที่ลุมพินี ชนะคะแนนยอดปิติเพชรรุ่งเรืองที่ลุมพินีฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้น็อกยกสามให้กับยอดปิติเพชรรุ่งเรืองที่เวทีลุมพินีนะครับสามฟอร์มหลังชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนฟอร์มของเทิดเกียรติ <coughs> ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนโตโต้ชอเกตวีนาที่อ้อมน้อยแพ้คะแนนตองเอกอกัมปนาที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนแพ้คะแนนให้กับอเล็กโรเยลไทยเลสซิเดนที่เวทีลุมพินีนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สอง สำหรับฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินเทิดเกียรติเหล็ก <coughs> นะครับ โตโต้อ่าสิบเก้าปีจากจังหวัดกระบี่นะครับเป็นมวยเข่านะครับเข่าในส่วนฝ่ายน้ำเงินเทิดเกียรตินี่อ่าสิบแปดปีจากชัยภูมิเป็นมวยคล้ายๆกันนะครับเป็นมวยเข่า ประเภท อ่าเข่าประกบวงในแล้วจับตีด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับโดยเป็นทางด้านของเทิดเกียรติที่เบียดเอาชนะ ไปได้ในที่สุดในท้ายๆนะครับแบบ แบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับยกที่ห้าเบียดท้ายๆยกที่ยกที่ห้าเลยนะครับเป็นทางด้านเทิดเกียรติที่เบียดเอาชนะไปได้ซึ่งวันนั้นโตโต้มีแผลแตกด้วยนะครับกระแสการเล่นเลยอาจจะเหวี่ยง ไปอยู่ทางเทิดเกียรตินะครับเพราะว่าโตโต้นี่แตกด้วย แล้ววันนี้มาพบกันใหม่เป็นโอกาสดีๆที่โตโต้จะได้แก้มือนะครับ ซึ่ง <coughs> ถ้าดูจากฟอร์มหลังๆแล้ว เทิดเกียรติฟอร์มหลังจากที่ชนะโตโต้มาแล้วสองฟอร์มหลังนี่ถือว่ายังไม่ดีเลยนะครับสะดุดแพ้มาสองฟอร์มสุดท้ายนี่แพ้มาเหมือนกับว่าร่างกายเริ่มจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าสองฟอร์มหลังนี่แพ้รวดเลยส่วนโตโต้นี่ ก็ยังมี ชนะ อยู่บ้างนะครับมีชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งถึงไฟสุดท้ายจะแพ้มาแต่ว่าก็ก่อนหน้านั้นก็ชนะมาเรื่อยนะครับถ้าเทียบเรื่องฟอร์มการชกแล้วโตโต้อาจจะดูดีกว่านะครับ ซึ่งวันนั้นที่ชกกันโตโต้มีแผลแตกด้วยทำให้กระแสการเล่นไหลไปอยู่ทางเทิดเกียรติด้วยทำให้โตโต้ โตโต้ทำเท่าไหร่ก็ราคาก็ยังไม่เหวี่ยงกลับมานะครับเพราะว่ามีแผลแตก ฉะนั้นพบกันใหม่ในวันนี้โตโต้น่าจะมีการทำการบ้านเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีถ้าไม่มีแผลแตกนี่วันนั้นคงสู้กันถึงฎีกาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาแก้มือกันใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เวทีเดิมนะครับยังไงชั่วโมงนี้ฟอร์มโตโต้ดูดีกว่านะครับยังไงก็มองไปที่โตโต้ชอเกตวีนาฟอร์มดีกว่านะครับและยิ่งไปกว่านั้นถ้าป้องกันอาวุธ ของทางเทิดเกียรติโดยเฉพาะลูกศอกนะครับวันนั้นอาจจะ แตกเพราะลูกศอกนะครับถ้าไม่มีแผลแตกนี่โตโต้อาจจะชกได้ ง่ายกว่าวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มองไปที่โตโต้ชอเกตวีนานะครับน่าจะเบียดเอาชนะแล้วก็แก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีคู่ขี้อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะวันนั้นชกได้คู่ขี้มากต้องมาชิงดำกันในยกสุดท้ายแล้วก็เป็นทางด้านเทิดเกียรติที่เฉือนแซงเอาชนะไปไปปลายยกห้านะครับวันนี้มองว่าโตโต้น่าจะแก้มือได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงโตโต้ชอเกตวีนาครับ ขยับมาดูคู่ที่สองนะครับ <coughs> เป็นมวยรอบแม็กซีซูเปอร์ไฟครั้งที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือซันโตส แตนบางแสนนะครับหรือว่าแดงเขาทรายส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือสุทิน เกียรติหมู่สี่นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ฟอร์มของฝ่ายแดงนะครับซันโตสก็มี แพ้คะแนนดาวใหม่บ็อกซิ่งมวยไทยที่พิจิตรนะครับแพ้คะแนนจอมโหดชอเกตวีนาที่อ้อมน้อยไฟสุดท้ายนี่โชว์ฟอร์มไว้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเอาโดยเอาชนะคะแนนนรงน้อยลูกมะขามหวานที่เวทีอ้อมน้อยไว้นะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่ง โดยเฉพาะไฟสุดท้ายนี่ถือว่า โชว์ฟอร์มไว้เข้าตาแฟนๆเลยทีเดียวสำหรับซันโตสแตนบางแสนนะครับส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินสุทินก็มีชนะคะแนนแสนเก่งมอเพชรชัยภูมิที่รังสิตนะครับชนะน็อกยกสามนรงน้อยลูกมะขามหวานที่เวทีอ้อมน้อย <coughs> ไฟสุดท้ายนะครับชนะคะแนนจอมโหดชอเกตวิทยาชอมจอเกตชอเกตวีนาที่เวทีอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มหลังของสุทินนะครับต้องบอกว่าสด มากๆทีเดียวนะครับสามฟอร์มหลังนี่ ยัง ไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้นะครับชนะรวดเลยฟอร์มสดจริงๆสำหรับสุทินเกียรติหมู่สี่เป็นอีกหนึ่งในตัวเต็งในมวยรอบแม็กซี่ซูเปอร์ไฟท์ครั้งที่สองนี้ด้วยนะครับสำหรับสุทินเกียรติหมู่สี่ ซันโตสนะครับอ่ายี่สิบสามปีจากจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นมวยรูปร่าง ค่อนข้างจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้เกือบจะทุกนัดนะครับเป็นมวยเตี้ยสั้นแต่ว่าเป็นมวยชกสนุกนะครับเปิดเกมชนลุยต่อยหมัดอ่าปั้มรัดฟัดตีไปเรื่อยเลยนะครับไฟสุดท้ายนี่อ่าลุยจนทางด้านของ ณรงค์น้อย เหี่ยวปลายแล้วก็เบียดแซงเอาชนะมาได้ฝ่ายสุดท้ายนี่ต่อยไว้สวยมากๆสำหรับซันโตสแตนบางแสนนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงิน <coughs> สุทินนะครับอ่ายี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับวงนอกนี่โดยเฉพาะแข้ง เล่นงานคู่ต่อสู้นี่เดินมาจะเดินเข้ามาประกบวงในนี่ต้อง ฝ่าดงแข้งขวาของทางสุทินไปให้ได้ก่อนนะครับแล้วที่สำคัญนี่สุทินนี่สามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยยังไม่รู้จักคำว่าแพ้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฟอร์มนี่สดเหลือหลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งในมวยรอบ แม็กซี่ทั่วไฟครั้งที่สองนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องคิดมากกันนะครับสุทินครับยังไงก็ได้เปรียบแทบจะครบวงจรรูปร่างดีได้เปรียบรูปร่างแน่นอนนะครับเพราะว่าซันโตนี่ต่อยกับใครไม่เคยได้เปรียบเรื่องรูปร่างเลยเสียเปรียบตลอดวันนี้มองดูแล้วก็น่าจะเสียเปรียบทางด้านของสุทินอีกครั้งนึงนะครับสุทินนี่ได้เปรียบแทบจะครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการชกที่สดเหลือหลาย แถมร่างกายก็ดูดีดูดีกว่านะครับเพราะว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงด้วยยังไงก็สุทินเกียรติมูซีนะครับน่าจะ เบียดเอาชนะทางด้านของซันโตสแตนบางแสนไปได้แบบไม่ยากเย็นนักนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินสุทินเกียรติมูซีครับ ขยับมาดูกันคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกเป็น มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ยี่สิบแปดเป็นการตัดเชือกนะครับถ้าใครชนะนี่ก็จะเข้าไปชิงกับฉลามเพชรต่อหลักสองทันทีที่ไปยืนรอชิงชนะเลิศอยู่แล้วนะครับวันนี้ เป็นการตัดเชือกอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคู่นะครับเพื่อหาผู้ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับระหว่างฝ่ายแดงก็คือไฟป่าสอนรงฤทธิ์นะครับ <coughs> ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือสถานฟ้าปุ๋ยชาลีเฟสนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ ฟอร์มของฝ่ายแดง ฝ่ายป่านะครับก็มีแพ้คะแนนคนหลวงพุ่มพันม่วงที่อ้อมน้อยชนะน็อกยกสามมนสยามลูกเมืองเพชรที่อ้อมน้อยนะครับฝ่ายสุดท้ายก็ยังชนะน็อกยกสามฉลามเพชรต่อหลักสองที่เวที <coughs> ที่เวทีอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ ชนะหนึ่ง อ่าแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับที่สำคัญชนะสองฟอร์มสุดท้ายนี่เป็นการน็อกน็อกเอาท์ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับฟอร์มของไฟป่าสอนรงฤทธิ์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสถานฟ้าสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนพญาหลวงชห้าพยัคฆ์ที่อ้อมน้อยนะครับแพ้คะแนนพลเอกอขวัญเมืองที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนชัยเดช เอ็ม สิบหก ที่เวทีอ้อมน้อยสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งสำหรับฟอร์มของสถานฟ้า ไฟป่าสอนรงฤทธิ์นะครับยี่สิบเอ็ดปีจากบุรีรัมย์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์บุญมีนะครับโดยมีอาจารย์บุญมี แพทย์พลสงฆ์นะครับเป็น ผู้จัดการและหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยรูปร่างเตี้ยสั้นนะครับเป็นมวยเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยมาเตาะเจาะยางนะครับไฟสุดท้ายนี่โชว์ฟอร์มไว้สวย เล่นงานทางด้านของฉลามเพชรต่อหลักสองถึงพ่ายน็อกไปเลยนะครับแบบเป็นมวยอาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่าง ทางด้านของไฟป่านะครับ ส่วนสถานฟ้านะครับยี่สิบสองปีจากสงขลานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย ราชานนท์นะครับโดยมีพันตำรวจโทวิชัยราชานนท์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวนะครับเดิน จับ ดักเสียบดักแทงนะครับเป็นมวยรูปร่างดีมากๆเลยสำหรับสถานฟ้าปุ๋ยชาลีเฟสนะครับแต่ว่า เรื่องหัวจิตหัวใจนี่อาจจะมองดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนไฟป่านี่อาจจะเสียเปรียบดูเรื่องรูปร่างนะครับแต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจแน่นอนกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับไฟป่าสอนรงฤทธิ์นะครับคู่นี้อาจจะ ดูที่เรื่องรูปร่างของร่างกายแล้วสถานฟ้านี่อาจจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าเรื่องความทรหดอดทนนี่เป็นทางด้านไฟป่าที่ดูดีกว่านะครับเพราะว่า มีอาวุธหนักหน่วงรุนแรงแล้วก็ผ่าน ของหนักๆมาเยอะนะครับส่วนสถานฟ้านี่พอเจอของหนักๆนี่บางครั้ง มี ลูกกล้ากลัวๆให้เห็นอยู่ มีบ้างนะครับสำหรับสถานฟ้าแต่ว่ารูปร่างนี่ค่อนข้างจะ ดีทีเดียวสำหรับสถานฟ้านะครับวันนี้ก็ต้องวัดใจสำหรับแฟนๆนะครับถ้าชอบ อาวุธหนักๆแล้วก็ หัวจิตหัวใจมั่นคงก็ต้องเป็นไฟป่าส่วนถ้าชอบรูปร่างดีเล่นมวยตัวใหญ่ไว้กลับไปภรรยาที่บ้านไม่ด่านี่ก็ต้องเป็นทางด้านของสถานฟ้า ปูชาลีเฟสนะครับก็ต้องเลือกกันนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับสมาชิกหรือว่าแฟนๆนะครับต้นๆนี่ อาจจะ <coughs> ดูทางไฟป่าไปก่อนนะครับถ้าไฟป่านี่ อาวุธหนักๆต้นๆนี่ทำอะไรทางด้านของสถานฟ้าไม่ได้ทำให้สถานฟ้าไม่กลัวนะครับถ้าสถานฟ้านี่กลัวนี่เข้าทางไฟป่านะครับแต่ถ้าสถานฟ้าไม่กลัวนี่ผมแนะนำให้ ออก มาอยู่ฝั่งสถานฟ้าดีกว่านะครับเพราะว่าอาวุธหนักหน่วงรุนแรงสถานของไฟป่าทำอะไรไม่ได้นี่เจอลูกสูงๆยาวๆอาวุธยาวๆของสถานฟ้าไปนี่ท้ายๆน่ามีโอกาสที่จะเบียดแซงไปได้นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเล่นมวยตัวใหญ่ไว้กลับไปภรรยาที่บ้านไม่ไม่ไม่ด่านะครับยังไงก็วัดใจกันสำหรับสมาชิกและก็แฟนๆโดยส่วนตัวผมนะครับคู่นี้ผมมองไปที่สถานฟ้าปุ๋ยชาลีเฟสนะครับเล่นมวยตัวใหญ่ไว้ยังไงอาวุธหนักหน่วง อาวุธท้ายๆน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าแต่ก็ต้องทนต้นๆต้องทนอาวุธหนักของไฟป่าให้ได้ถ้าผ่านไปท้ายๆนี่ผมว่าสถานฟ้าน่าจะอาศัยความยาวนะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงดักเสียบดักแทงแล้วก็เบียดแซงเอาชนะไปได้ในที่สุดนะครับแล้วก็ไปเข้าไปชิงชนะเลิศกับฉลามเพชรต่อหลักสองได้สำเร็จนะครับคู่นี้ผมชอบลูกยาวๆของสถานฟ้าปุ๋ยชาลีเฟสนะครับ ขยับมาดูกันคู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนี่เพชรศรีนินสิทธิ์บุญมีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือยอดบัวเงินสอจุลเสนหรือว่าสอเสือเพชรนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ฟอร์มของเพชรศรีนินก็มีแพ้คะแนนเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ที่บุรีรัมย์นะครับชนะคะแนนพัฒนานิติพัฒนายความที่สุรินทร์นะครับฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนคุดเทพไมอามี่คอนโดบางปูบางปูที่ลุมพินีนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสอง ส่วนฟอร์มของยอดบัวเงินนะครับ <coughs> ก็มีชนะคะแนนเพชรอพิมลศรีที่ช่องเก้า แพ้คะแนนเพชรศรีหมอกโรงเรียนโคราชที่ช่องห้านะครับฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะน็อกยกสี่นะครับ ทรงเพชรนำแสงก่อสร้างที่เวทีรังสิตนะครับโดยนัดนั้นนี่เป็นการน็อกโดยเตะก้านคอน็อกเลยนะครับสำหรับยอดบัวเงินสอจุลเสนนะครับเพชรศรีนินฝ่ายแดงนะครับ ตะเวนส่วนมากจะตะเวนชกอยู่แถบต่างจังหวัด นะครับ ส่วนใหม่ส่วนใหญ่นะครับแถวบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับฝ่ายสุดท้ายนี่เข้ามาโชว์ฟอร์มในเวทีเมืองกรุงที่เวทีลุมพินีนะครับโดยเอาชนะคะแนนกุเทพไมอามี่คอนโดไว้ค่อนข้างดีนะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวนะครับเตะต่อยนำคว้า คอเสียบเข่ารุนแรงนะครับสำหรับเพชรศรีนิน ส่วนยอดบัวเงินนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง นะครับยี่สิบสามปีจากร้อยเอ็ดนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ ถอยตั้งรับดักวางแข้งดักแทงเข่านะครับบางครั้งนี่ถอยเยอะไปจนเสียทรงมวยนะครับบางครั้งเซียนมวยฝ่ายล่าสุดนี่ถอยเยอะ ตั้งรับเยอะนะครับจนแฟนๆหรือว่าเซียนมวย โฮบีบ เพราะว่าชกเหมือนไม่อยากชนะนะครับถอยตั้งรับเยอะจนโดนทางแฟนมวยหรือว่าเซียนมวยนะครับโฮบีบทำให้ยอด ยอดบัวเงิน ฮึดกลับมาเอาชนะน็อกทางด้านของทรงเพชรนำแสงก่อสร้างไปได้ในที่สุดนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือแต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือถอย มากไปนิดนึงนะครับทำให้เสียทรงมวยนะครับแฟนๆมวยอึดอัดบางครั้งก็โดนเซียนมวยตำหนิแถมบางครั้งเซียนมวยนี้เซียนมวยนี้อาจจะ ไม่ชอบนะครับแล้วอาจจะไม่เล่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อนี่อาจจะมีน้อยนะครับสำหรับยอดบัวเงินส่วนเพชรศรีนินนี่ตะเวนชกอยู่แถบต่างจังหวัดเยอะกว่านะครับส่วนมากจะเป็นแถวแถวบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์เพิ่งจะเข้ามาเวทีเมืองกรุงเมื่อไฟล่าสุดนะครับแต่ก็โชว์ฟอร์มไว้ดีทีเดียวโดยเอาชนะคะแนนทางด้านคุดเทพไมอามี่คอนโดบางปูไว้นะครับเป็นมวยรูปร่างดีด้วยนะครับเป็นมวยจับเดินจับตีดักเสียบดักแทงนะครับเป็นมวยรูปร่างดีเพราะฉะนั้นก็ต้องวัดอีกหนึ่งคู่นะครับถ้า ชอบมวย ที่รูปร่างดีก็ต้องเป็นเพชรศรีนินถ้าชอบยอดบัวเงินจังหวะฝีมือดีแต่ว่าอาจจะ ถอยตั้งรับเสียทรงมากไปหน่อยนะครับก็ต้องเป็นยอดบัวเงินนะครับแต่โดยส่วนตัวผมนะครับผมมองไปที่เพชรศรีนินนะครับถึงแม้ว่าอาจจะตะเวนชกอยู่แถบต่างจังหวัดเยอะแต่ว่าไฟสุดท้ายนี่มาโชว์ฟอร์มไว้ที่เวทีเมืองกรุงแล้วหนึ่งครั้งนะครับโชว์ฟอร์มไว้ค่อนข้างดีทีเดียวเข้าตาด้วยส่วนยอดบัวเงินนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือแต่ว่าถอยตั้งรับเยอะผมมองว่ายังไงแฟนๆหรือว่าเซียนมวยอาจจะไม่ค่อยชอบอาการทรงถอยนะครับมันเสียทรงครับยังไงแฟนๆอาจจะ ไม่ชอบอาจจะโดนโหบีบได้นะครับเพราะฉะนั้นยอดบัวเงินนี่ผมว่าไฟนี้ อาจจะลำบากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถอยมากไปนี่แฟนๆอาจจะไม่ไม่เชียร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองมาที่ฝ่ายแดงเพชรศรีนินสิทธิ์บุญมีนะครับ รูปร่างดีนะครับไฟสุดท้ายก็โชว์ฟอร์มไว้ดีด้วยวันนี้น่าจะเอาชนะทางด้านยอดบัวเงินสจุลเสนที่ ทรงมวยไม่ค่อยดีนะครับถอยตั้งรับเยอะแฟนๆไม่ค่อยชอบนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงน่าจะเอาชนะฝ่ายน้ำเงินไปได้แบบสนุกนะครับวันนี้มองไปที่เพชรศรีนินสิทธิ์บุญมีฝ่ายแดงนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับในมวยช่องสามเวทีอ้อมน้อยที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นมวยที่ชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาช่างบวกกระแสความเชื่อ สืบแล้วก็เจาะให้ลึกเพื่อหาข้อมูลว่าวันนี้ ใครจะมาดีกว่ากันนักมวยตัวไหน กระแสดีกว่ากัน เพื่อที่จะ เป็นข้อมูลในการ ลงทุนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งในเกาะในเกาะติดตาช่างบวกกระแสความเชื่อนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ